สวัสดีครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมทำการส่งซ่อมมือถือตัว Xiaomi Mi สิบเอ็ด นะครับ ด้วยอาการคือแบตเสื่อมกับพอร์ตชาร์จเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยนะ พอดีอยู่ในประกันก็เลยเอาไปส่งซ่อมที่ตัวศูนย์ SYNNEX สำนักงานใหญ่นะครับ และผมก็เลือกวิธีการส่งเครื่องคืนโดยให้ทาง SYNNEX ครับส่งพัสดุคืนมาให้นะครับ ไม่ต้องไปรับเองนะ ใช้เวลาซ่อมทั้งหมด ห้า วันถ้วนนะครับ อันนี้ผมจะมาแกะให้ดูนะเผื่อใครจะเลือกวิธีการรับเครื่องคืนด้วยวิธีนี้นะครับว่าทาง SYNNEX เขาบรรจุหีบห่ออะไรมาให้ยังไงปลอดภัยแค่ไหนนะครับผมเพื่อความมั่นใจในการใช้งาน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเขาก็ส่งมาให้ใช้ขนส่งของเคอรี่นะครับจ่าหน้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะพอดีผมขี้เกียจมาเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าแกะจากด้านล่างนะมันจะตีลังกานิดนึง นะแกะออกมานี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบุกันกระแทกนะครับผมเป็นผืนใหญ่เลยนะครับพับเนี่ยครับเป็นสองแผ่นที่พับทบมานะครับก็เป็นสี่ชั้น อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวใบซ่อมนะครับสิ่งที่ทำนะครับคือทำการเปลี่ยนช่องชาร์จแล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่มาให้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกันกระแทกอีกเหมือนกันนะครับเป็น สี่อันนี้อันนี้ห้าชั้นเลยนะครับคือแน่นหนาแน่นหนามากๆนะ นี่นะครับเป็นกระแทกทั้งหมดที่ให้มานะครับแน่นหนามากเลยเดี๋ยวมาแกะดูตัวเครื่องกันนะ อันนี้มานะครับฟิล์มด้านหน้ายังติดให้เหมือนเดิมนะครับฟิล์มดูเยินๆอันนี้คือเขาไม่ได้ไปทำอะไรมานะคือฟิล์มผมเนี่ยเยินตั้งแต่ก่อนส่งแล้ว ผมกะว่าเนี่ยเดี๋ยวส่งเคลมเสร็จก็จะไปเปลี่ยนฟิล์มพอดีครับผมเดี๋ยวกดเปิดเครื่องทดสอบด้วยนะครับเปิดเครื่องได้ปกตินะ ฝาหลังผมติดฟิล์มเหมือนกันก็ยังอยู่นะตอนแรกผมนึกว่าเขาจะแกะฟิล์มออกด้วยนะเพราะว่าเขาต้องทำการแกะฝาหลังออกมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะเออแต่ว่าเขาจะมีสติกเกอร์แปะฝาหลังเครื่องมาเนี่ยครับที่เป็นเหมือนกับเป็นเลขซ่อมนะครับผมบอกเลยว่าอ๋อไม่รอดนะครับพอดีตัวสกอตเทปกับฟิล์มเนี่ยดูสิครับลอกออกมา ด้วยกันเลยไม่เป็นไรฟิล์มมันถึงจุดต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าดูสิฟิล์มจากตอนแรกติดสีใสตอนนี้เป็นสีชาแกะออกมาซะจำเครื่องกันไม่ได้เลยพวกกันรอยเครื่องนะครับถ้าส่งซ่อมนี่ก็ทำใจนิดนึงนะครับว่ากลับมาแล้วกันรอยมันอาจจะ ไม่อยู่ในสภาพเดิมนะต้องทำใจกันเพราะบางทีมันต้องแกะเครื่องพวกอุปกรณ์แกะมันก็อาจจะทำลายพวกนี้ได้นะครับโอเคครับงานแกะต่างๆก็ดูเนี้ยบดีนะครับผมไม่มีร่องรอยเพเยออะไรเครื่องเปิดมาใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับอาการก่อนเสียบชาร์จแต่ผมบอกเลยก็คือว่าถ้าเสียบแล้วขยับมุมไม่ดีมันชาร์จไม่เข้าเลยนะครับอันนี้เข้าปกติเลยเปลี่ยนสลับฝั่งนี่ครับนี่ใช้ได้นะครับแน่นด้วยแน่นปึ๊กเลยโอเคครับผมก็ใครที่สนใจเอามือถือ Xiaomi ซ่อมแล้วเลือกที่จะให้เขาส่งคืนให้ทางไปรษณีย์นะครับไม่ต้องห่วงนะผมว่าเขาห่อมาเนี่ยแน่นหนามากๆเลยนะครับเนี่ยดูครับให้ดู ให้ดูความหนา เนี่ยกล่องเนี่ยเครื่องแค่นี้ยัดมากันกระแทกขนาดนี้ผมว่าถือว่าประทับใจครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ